โอเคแล้วครับ วันนี้ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่อง Oscar Gaming นะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Add-on Mask Rider Decade นะครับผมโอเค ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันนะครับ ไม่ก็เป็นค่ากาแฟอะไรก็ได้นะฮะ โอเคกันเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มรีวิวกันเลย นี่นะฮะ มันก็จะมีไข่ อยู่สามอันฮะ ของ Shocker Shoulder แล้วก็ ไข่ที่ craft น่าจะเป็นที่แรกของ Mask Rider Decade นะฮะ โอเค อย่างแรกก็คือเราต้องเอาพวกนี้มาก่อน นี่ก็จะมีประมาณนี้ เรามีแต่เอาใส่นะฮะ เอาพวกนี้ใส่ให้หมด อันไหนใส่ได้เราก็ใส่ให้หมดนะฮะ แล้วค่อย เอ่อ Decade Driver เอาค่อยเอามาใส่นะฮะ มาเจ้าพวกนี้ก็ใส่ให้หมดนะฮะ ชึบ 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 โอเค แล้วก็ใส่ ชึบ เปิดออก แล้วก็เอา มัสพวกการ์ดนี้นะฮะ นี่การ์ดพวกข้างล่างนี้ มันจะมีอากิโตะ เดี๋ยวขออากิโตะก่อนแล้วกัน นะฮะ ชุบ แล้วก็ กดย่อ ชุบ แปลงร่าง อากิโตะ นี่ โคตรเท่ฮะ เฮ้ย ไอพวกนี้น่าจะใส่ข้าง ลืมไปลืมไป พวกนี้ต้องใส่ หลังๆมันนะฮะ นี่ พวกนี้น่ะ เปิดออก ใช่ไหม หรือว่าผมลืม น่าจะลืมนั่นแหละ ชึบ โอเค ก็จะประมาณนี้ โอ้ แล้วก็ ร่างของมันนะฮะ นี่ เปิดออก ใส่ไม่ได้ โอ้โห ปกติมันจะต้องใส่ได้นะ เดี๋ยวขอ ใส่ขึ้นก่อน แล้วก็ถอดออก นี่ แล้วก็ใส่ใหม่นะฮะ ชึบชึบแปลงร่าง ดู นี่ แล้วก็เปิด แล้วก็ใส่ ชุบชุบ เปลี่ยนร่าง เรียบร้อยนะฮะ แล้วมันก็จะแถมดาบนี้นะฮะ Double Slash ชุบ เอาจะใส่ท่าไม้ตายทำไม นี่ โอเค คูลดาวน์สิบวินะฮะ โอเค ถอดออกมาเลย แล้วเราก็ใส่คืน ทิ้ง <laughs> เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ทิ้งนะฮะ มันจะมีอีกร่างนึง ลืมไป นี่ อากิโตะ อันนี้อีกนะครับ และนี่ก็เป็น Dark Decade โอเค นี่ก็คือเรากดค้างเลยนะฮะ แล้วก็ใส่การ์ดนี้เข้าไป ชุบ แปลงร่าง นี่ แล้วเราก็จะได้สองร่างนี้มานะฮะ ชุบ แล้วก็ใส่การ์ดนี้ เอ๊ะ นี่ปะ นี่ ก็จะเป็นร่างสีฟ้า แล้วก็ให้อันนี้มานะฮะ ชุบ โอเค แล้วจะประมาณนี้นะฮะ กับร่างเดิม แล้วก็ถอดออก แล้วเราก็ต่ออันอื่นกันเลยนะครับ การ์ด เออ เอาการ์ด นี้ นี่ นี่ ชึบ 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 อันนี้ใส่ไม่ได้ ถ้า Dark Decade ต้องใส่ใน Dark Driver มันนะฮะ พวกนี้เก็บขึ้นข้างบนนี้ก่อน กดเจาะ ชุบ Decade นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ Decade แล้วมันก็จะให้การ์ดพวกนี้มาด้วย ปุ๊บ อ๋อ ก็จะประมาณนี้ แล้วนี่ใส่การ์ดนี้เข้าไป Blast Attack Rider นะฮะ นี่ก็คือการโจมตีเอานะฮะ ปุ๊บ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  โอ้ โคตรเท่ แล้วเราก็ใส่การ์ดนี้เข้าไป ชึบ อ๋อ หายตัวนะฮะ <coughs> เราจะได้หายตัว หายตัว หายตัว แล้วเราก็ cooldown โคตรนานนะฮะ สามสิบวินะ และนี่ก็คือการ์ดอะไร Illusion อ๋อ คือจะเป็นการแยกร่างนะฮะ แล้วเราก็จะ Final Decade ดีกว่านะฮะ อ๋อ พวกนี้หมด หมดเวลาแล้วมันก็จะเข้าร่างตัวเอง โอ้ย วันนี้รีวิวแบบเพี้ยนๆแฮะ พูดไม่ค่อยคล่อง คือเป็นหวัด เป็นหวัดก่อนปีใหม่ด้วย นี่ แล้วเราก็จะโดด ชึบ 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 พุ่ม โคตรเท่นะฮะ โอเค อันนี้ก็ยิงปืนนะฮะ ชึบชึบชึบปุ๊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 บ นี่ โคตรเท่ แล้วก็ใส่ หายตัว หายตัว อันนี้คือแยกล่าง น่าจะเป็นแยกล่าง หรือว่านี่ อ๋อ Illusion คือการ์ดแยกล่างนะฮะ คูลดาวน์หกสิบห้าวิ เอาพวกนี้ไม่มาแฮะ คือพวกนี้ใช้ยังไงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ เข้าร่างตัวเองซะ แล้วเราก็ถอดออก ปึ๊บ โอเค ตอนนี้จะลองเป็นพวกนี้ก่อนนะฮะ นี่ ดาร์กดีเคดเก็บไว้ อันนี้คูกะ อ๋อ ต้องใส่คูกะเพกาซัส เออ ร่างคูกะ คูกะ คูกะ อากิโตะ เอาแล้ว เอาออก โอเค คูกะ นี่นะฮะ ชึบ คือจะต้องใส่สามอันนี้ก่อนนะฮะ เพราะว่า คือเราต้องใส่นะ ไม่ละ ไม่น่า เอ่อ มันจะแปลงร่างแบบร่างอื่นๆไม่ได้ในฟอร์มเดียวนะ นี่ มันก็จะได้สามอันนี้นะฮะ แปลงเป็น Dragon Form ดีกว่า น่าจะเท่ ชุบ นี่ โคตรเท่ เป็นสีฟ้าด้วย มา ลองเป็นสีนี้ดู อ๋อ คือเราต้องกลับร่างก่อนนะฮะ ไม่งั้นแปลงร่างไม่ได้ คือเราต้องกลับร่างก่อน ไม่งั้นมันจะแปลงไม่ได้ โอ้โห โอเค นี่คู่กะเพกาซัสนะฮะ ฟึบ ไปสีเขียวเหนียวซับเลย โอเค มีสีเขียว สีฟ้า เดี๋ยวจะมีสีดำนะ นี่น่าจะเป็นสีดำ ฟุบ คู่กับไททัน อ๋อ ร่างสีม่วง เฮ้ย มัน มันจะต้องมีร่างสีดำด้วยสิ ร่างสีดำอะ เออ เออ มันไม่มีร่างสีดำนะอันนี้ คุกเกอร์ ฟึบ นี่ อย่างตึง โอเค ถอดออกดีกว่า โอเค หาถอดออกดีกว่านะฮะ คูก้าและ คูกะ แล้ว ดีเคดก็แล้ว นี่ ดี เอ็น นะฮะ ใช่ไหม ใช่ใช่ เปิด แล้วก็ใส่การ์ดเข้าไป แล้วก็ กดย่อแล้วกด กดหนึ่งครั้งนะ มันก็จะแปลงร่าง นี่ ก็จะเป็น ดี เอ็น อ้าว เฮ้ย มันไม่ให้ปืนมาเหรอ ปกติมันจะต้องให้ปืนมันมานี่ เฮ้ย หาก่อนนะฮะ ปกติมันจะต้องมีปืนมันมาด้วย ดี เอ็น อะ ใส่ไม่ได้นะฮะ มีแต่ใส่ ดี เอ็น Final ไม่ได้ด้วย เดี๋ยว มันบั๊กเปล่า น่าจะบั๊กนั่นแหละนะฮะ โอเค ถอดออกก่อน ชุบ เออ เอาอันนี้ เออ ไหนล่ะ ดี เอ็น นี่ เอ่อ อันนี้ เอ้ย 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 อันนี้ อันนี้ เออ อ้าว อ้าว คือจะต้องเปลี่ยน <coughs> แต่มันไม่ให้ถ้าไม่ตายมันมา โอเค เออ ดี เอ็น นี้น่าจะบั๊กนะฮะ แล้วเราก็ อันนี้กันเลย ไม่ใช่เหรอ นี่ เอา จี สาม แล้วกัน ชึบ ปึ๊บ แล้วก็แปลงร่าง จี ทรี ปึ๊บ นี่ นี่จะเป็นอะไรนี่ อ๋อ damage แค่สี่เอง แล้วนี่คือ จี ทรี อ้าว ถอดไม่ได้ด้วย เฮ้ย อ้าว คือจะต้องถอดในนี้ โอเค จี ทรี นี้ได้แล้ว แล้วก็กิว ปึ๊บ แปลงร่าง กิว ฟึบ โอ้โห นี่ นี่จะเป็นเคียวมันนะฮะ นี่คือ คืออะไร แล้วนี่ล่ะ เดี๋ยวจะลองหาตัวนี้ อ๋อ คือมันจะเลือก โอ้โห นี่มันจะแจ๋วไปไหน เออ หาตัว หาตัวฆ่าเองดีกว่า เออ มันอยู่ไหนนะ โอเค วิลเลเจอร์ก็ได้ บินไปเลย เออ เอาโกเลม โกเลม โกเลม เอ็งจะบิน เอ็งจะขึ้นข้างบนนั้นทำไม โอ้ นี่น่าจะเป็นของ damage แรงนะ โอ้ ใช้ได้นะ ฟึบ ตายซะ โอเค ตัวนี้น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเราก็ ไปอันสุดท้ายกันเลย นี่ก็จะเป็น จี สาม เอ็กซ์ จี ทรี เอ็กซ์ คืออะไร อ๋อ มีแค่รางนี้ แล้วก็อันนี้ก็โจมตีแค่สี่เอง มีแค่เท่านี้เองนะครับ โอเค แล้วเราก็ <coughs> เออ เอา Dark Diver แล้วก็ Dark Decade นะฮะ เฮ้ย Decade นี้เรายังไม่ได้อันนี้เลยแฮะ โอเค จะใส่ก่อน ปึ๊บ Transform Henshin Henshin หนึ่ง Decade นี้จะเป็นสีม่วงนะฮะ ก็จะประมาณนี้ แล้วอันนี้ก็ เป็นแยกล่าง ชึบ โอเค แล้วเราก็ถอดออก <coughs> เฮ้ย พวกนี้ไม่เข้าล่าง เข้าล่างสิ เออ แล้วก็เอานี้เลย อันนี้ใช้ไม่ได้นะ คือมันจะใช้ได้แค่ไอ้นี่ ฟึบ ดีเค นี่จะเป็นดีเคสีฟ้านะฮะ นี่ โห โห อ๋อ อันนี้จะคูลดาวน์แค่ เอ่อ อันนี้ใช้ไม่ตายไม่ได้ นี่ เฮ้ย โห โคตรแจ๋ว ท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวจะหา เดี๋ยวจะลองไปหาฟันตัวอื่นก่อน <laughs> นี่ วิลเลเจอร์มาแล้ว นี่ โอเค เสกออกมาก็ได้นะ นี่ add-on นี้น่าจะเอาไปเล่นชีวิต เอาชีวิตรอดก็ได้ มั้ง นะ ก็มั้งนะ <laughs> โอ้ย มันอยู่ไหน นี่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  เอาตัวนี้ กี่ตัวสมุนกิกกี้นี่มา แล้วก็จะฟัน ฟัน ฟัน คือ โอเค ใช้อันนี้ก็ได้เฮ้ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ต้องขอฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ งั้นขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าการพูดอะไรของผมมัน อาจจะฟังไม่ออกก็ขออภัยด้วยนะครับ คือมันเป็นหวัดนะ ต้อนรับปีใหม่ด้วย โอ้โห นะครับ โอเค งั้นขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย